我们是祖国的 เช็งพ oh. wow. wow. ี <c <c ่รองว่งหินนะจนี่เป็นันหลังนี่เป็นเอย่างทางหนวางหินอยู่ทางล้าดีอุทุพพรกข้างหลังขออาเสียว่นน่าทงนืออยู่ฮ่กคนาวมนี่สางเกงทายุ่งทายุ่งทาย่า่งทาายุงายุายุง่า่ง โบลายุงอมาเมื่อไงพาขุนครับเป็นาถามเมื่อมาจะหอกแกัเม้นบอมอรียก่อนครับมื่าแจ้งเรือม่ถาจงีโอ้ยขอบคุณหลายหลายีลากระเสียวก็เต็มที่ันใแต่ขอโทษขอให้พี่น้องหลายหลายได้รังได้แน่หลาเป็นองลูกบ้านอ้ยครับผมก็แซ่บสอนี่มันก็เพราะว่าแซ่บจะกืายน ถ้าเขาต้องแบแจ่ก็เขาจะรบอหมาอนฉันตัวเองขบวนม้วนยืนจับยืนมัจจักข้อหนที่มีขนมลักจีบบ่ลักิิแขนมนะครับมือนีย่านแห้งยันอายก็เดี๋ยวพ่อพอดีพ่อหนองยู่พอมือนีมอห้ไปตรวจนะคพ่อไปตรวจแล้วปนิีฐนะครับปอดดีขึ้นไหมลูกปอดีขึ้นอดีขึ้นตอนนี้ปลอดหายแล้วจะตับโก แล้วกันมาตัดแข็งแม่ก็แม่ครับมันมาแข็งอยู่ด ตัวสานรตาสุพีนีโสมพีนีสมิกะลีอีหลานพูดเลยเป็กกะลีลูกหาเ็อไหนมีบอกหลานนี่กะลีมัตเตเมนมื่ใส่สีเม่อคืนด็กเล็กเดกเม่น้องก็สีใจง่ายพูดกือไม่เขาโอย้องเอาเพื่อบอกพี่น้องพี่น้องว่าให้ไทยลุกกระานยัแยวแ่อกแก่ใจก่นทำก็ไม่มีหลานออกนเงือกตอดแก่กวหล